อ่าจะให้พี่ตีมาแชร์ประสบการณ์
ค่ะ
นะแลกเปลี่ยนอ่าแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับอ่าเรื่อง แอล จี บี ที คิว แล้วก็ Gay Marriage อะไรแบบนี้นะจ๊ะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวมดก็เดี๋ยวเดี๋ยวมดก็ให้พี่ตีแนะนำตัวอะไรเงี้ยนะอีกอีกคำถามแรกเลยเนาะ
<laughs> ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ตีตอนนี้พี่มดอ่ามีพี่ตีอยู่ในสายแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะให้พี่ตีแนะนำตัวนะคะว่าเป็นใครมาจากไหนปัจจุบันทำอะไรแล้วก็ย้ายมาอยู่ฝรั่งเศสได้อย่างไรนะคะทุกคน
ค่ะพี่ตีนะคะ มาจาก YouTube ช่องมาดามตีวีซ่าบราโวนะคะ ก็เป็นเกย์ค่ะ แต่ว่า
เป็นอันเน้นค่ะว่าเป็นเกย์ค่ะ
ค่ะภูมิลำเนานะคะ เป็นคนเจียงใหม่เจ้า พบรักที่เชียงใหม่นะคะ แล้วก็ย้ายตามสามีที่เป็นชาวฝรั่งเศส มาอยู่ที่เกาะช้างจังหวัดตราดค่ะ หลังจากนั้นก็มีโอกาสได้ติดตามสามีมาอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ ค่ะ <laughs> หนีตามผู้ชายค่ะ ผู้ชายชวนก็มาเลยไม่ปฏิเสธค่ะ
เก็บเสื้อผ้าหนีตามผู้ชาย
เป็นไงเป็นกันค่ะ
อ่าอ๋อแล้วเสร็จแล้วพี่ตีก็อ่าทำเรื่องขอวีซ่าใช่ไหมคะแล้วก็คือครั้งแรกนี่พี่ตีไปวีซ่าท่องเที่ยวก่อนปะคะ
ใช่เออเป็นวีซ่าเยี่ยมเยือนค่ะเยี่ยมเยือนเพราะว่าได้รับ
อ๋อวีซ่าเยี่ยมเยือน
การเชิญจากคุณสามีค่ะ
อืมณปัจจุบันเนี่ยพี่ตีแต่งงานแล้วเนาะ
แต่งงานจดทะเบียนสมรสเรียบร้อยค่ะ
อ่าก็อยากจะให้พี่ตีอ่าพี่ตีแชร์ประสบการณ์นิดนึงนะคะว่าการแต่งงานจดทะเบียนกับหนุ่มฝรั่งเศสเนี่ยนะคะยากหรือง่ายอย่างไรแล้วตอนที่พี่ตีทำเรื่องเนี่ย มีมีปัญหาติดขัดอะไรไหมคะช่วยแชร์ประสบการณ์ให้หน่อยค่ะ
ของพี่ตีจะเป็น step อะค่ะก็คือว่าเหมือนคุณสามีเขาจะปูทางให้พี่ตีเพราะว่าเมื่อพี่ตีย้ายมากับคุณสามีพี่ตีคือไม่มีงานทำนะคะเงินในบัญชีก็คือศูนย์ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครั้งแรก
ค่ะ ค่ะ อืม
คุณสามีก็ปูทางโดยการที่เราเดินทางท่องเที่ยวไปตามประเทศต่างๆอย่างเช่นปีแรกพี่ตีไปฮ่องกงไปญี่ปุ่นไปเกาหลีแบบเนี้ยค่ะเหมือนกับเราสร้างเครดิตในพาสปอร์ตของเรา
อืม อ๋อ
ค่ะ
ต้องต้องมีเครดิตด้วยเหรอคะพี่ตี
ไม่รู้เหมือนกันนะคะก็คือว่าเหมือนกับว่าพี่ตีไม่เคยเดินทางเลยอะค่ะ
อืม
คือพาสปอร์ตพี่ตีก็ไม่เคยทำไม่เคยมีนะคะ พอมารู้จักกับคุณสามีเขาก็ ชวนไปทำพาสปอร์ตแล้วก็เดินทางท่องเที่ยว โดยการเก็บแต้มเนี่ยค่ะ
อ๋อก็คือว่าสามี
เหมือนเหมือนกับเราสร้างเครดิตสร้างเครดิตให้ตัวเราอะค่ะ
สรุปก็คือว่าเมื่อกี้ที่พี่ตีเล่าให้ฟังก็คือว่าพี่ตีแบบไม่ไม่ได้ทำงานเป็นหลักเป็นแหล่งนะคะแล้วก็อ่าคุณสามีเนี่ยก็เลยเชิญชวนแบบว่าให้ไปเดินทางท่องเที่ยวไปประเทศนู้นประเทศนี้เพื่อเหมือนจะได้สร้างเครดิตให้ตัวเองเหมือนกับจะได้มีว่าเคยไปนู่นไปนี่ก่อนที่จะไปขอวีซ่าฝรั่งเศสเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวอ่าให้พี่ตีเล่าให้ฟังเนอะว่า พี่ตีไปขอวีซ่าฝรั่งเศสได้ยังไงยากง่ายหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะจ๊ะอ่ะ
ค่ะคือเมื่อพี่ตีจะเดินทางไปประเทศฝรั่งเศสคุณสามีก็เลยชวนพี่ตีไปจดทะเบียนปักนะคะ ปักหรือบางคนก็เรียกแพ็กเนี่ยค่ะ หมายถึงว่า
อ๋อ
คุณสามีจะเป็นคนรับรองค่าใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตั๋วเครื่องบินค่าอาหารที่พักตั๋วเครื่องบินแบบเนี้ยค่ะคือการจดปักเหมือนเราจดทะเบียนสมรสเพียงแต่ว่า
อืม
เป็นการ ประกาศว่าเราจะทดลองการใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน ค่ะ
อ๋อมีแบบนี้ด้วยเขาเรียกเรียกว่าปักเหรอคะเป็นเป็นเป็นเอ่ออ๋อเมื่อกี้พี่ติบอกว่าขอวีซ่าอ่าหรือว่าสามีจดทะเบียนรับรองเป็นปัก
ใช่ครับ
พักปัก
ค่ะ ปักเนี่ยค่ะปักค่ะ
โอเคแล้วก็เป็นเหมือนเป็นสปอนเซอร์ให้เราเนอะพูดง่ายๆอืม
ใช่ค่ะ ซึ่ง การจดปักสามารถจดทะเบียนได้ทั้งชายและหญิงหรือชายชายหญิงหญิงได้เลยเป็นเหมือนกันการอยู่เหมือนการลองอยู่ด้วยกันน่ะการอยู่ก่อนแต่งแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋ออันนี้คือการลองอยู่ด้วยกันจะก็คือแบบว่าชายชายหญิงหญิงหรือหญิงชายก็ทำได้หมดเนาะ
ใช่ค่ะซึ่งเป็นการจดทะเบียนของในยุโรปนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะเมื่อพี่ตีไปจดทะเบียนปักแล้วเนี่ยก็จะง่าย
อืม
แก่การขอวีซ่า ที่มาประเทศฝรั่งเศสค่ะ
อืม อ๋อ คือจดทะเบียนปักก่อนเสร็จแล้วก็ค่อยไปขอวีซ่าฝรั่งเศสก็เลยทำให้ขอวีซ่าวีซ่าเยี่ยมเยียนได้ง่ายขึ้นว่าอย่างนั้น
ใช่ค่ะซึ่งเป็นเราสามารถที่จะขอแบบระยะยาวนะคะอาจจะสามเดือนหกเดือนหรือหนึ่งปีแบบเนี้ยค่ะ
อืมอืมเข้าใจอ๋อก็ง่ายดีเนอะแล้วอ่ะ อย่างนี้ตัดภาพมาพี่ตีย้ายมาอยู่ฝรั่งเศสกับสามีปีไหนอะคะเมื่อไหร่อะคะ
คือพี่ตีรู้จักกับคุณสามีเมื่อตอนปี สองพันสิบเอ็ด นะคะแล้วเราก็ใช้เวลาในการสะสมแต้มเดินทางท่องเที่ยว
จ้ะ
สาม ปีก็คือปี หนึ่งสองหนึ่งสาม แล้วพอปี สิบสี่ พี่ตีถึงจะมาที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ
คือแสดงว่าพี่ตีก็ขอวีซ่าเยี่ยมเยียนแล้วก็มากับคุณสามีที่ฝรั่งเศสเสร็จแล้วพี่ดิพี่ตีก็ต้องมาจดทะเบียนแต่งงานที่ฝรั่งเศสใช่ไหมคะ
ค่ะ อีกนานเลยค่ะ คือจากปีสี่
อ๋ออีกนานเลยเหรอ
จากปีสองพันสิบสี่อ่ะเรายังไม่ได้จดทะเบียนค่ะเพิ่งมาจดทะเบียนเมื่อปีสองพันยี่สิบ
อ๋อแล้วระหว่างนี้ระหว่างนี้ก็คือต้องบินไปบินกลับหรือยังไงคะ
ค่ะพี่ตีคือคือ เราไม่มีโครงการที่จะอยู่ฝรั่งเศสตลอดเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะเราเราจะ
แสดงว่าระหว่างนี้ก็เห็นพี่ตีกลับเมืองไทยไปเกาะช้างเหมือนกับหน้าหนาวว่าหนีไปเกาะช้าง
ค่ะ ใช่ ค่ะ
อ๋อแล้วพอแล้วก็พอพอหน้าหน้าร้อนอะไรอย่างงี้ก็กลับมาฝรั่งเศสหรือไม่ก็ไปประเทศอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะ
โอเคค่ะทุกคนคะเมื่อกี้พี่ตีก็บอกนะคะว่าเริ่มคบกับอ่าคุณสามีเนี่ยตั้งแต่ปีสองพันสิบเอ็ดเนาะแต่ว่าอ่าแล้วก็ไปเที่ยวท่องเที่ยวเดินทางด้วยกันแต่ว่ากว่าจะมาได้แต่งงานจดทะเบียนกันจริงๆเนี่ยอ่าปีสองพันยี่สิบใช่ไหมคะพี่ตี
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวให้พี่ตีเล่าต่อนะคะว่าการจดทะเบียนแต่งงานในประเทศฝรั่งเศสเนี่ยมันยากง่ายยังไงแล้วในเคสของพี่ตีเนี่ยมีปัญหาอะไรไหมเนาะโอเค
ค่ะ การจดทะเบียนสมรสในประเทศฝรั่งเศสไม่ยากนะคะไม่ยากเพียงแต่ว่าเราต้องรู้ รายละเอียดขั้นตอนให้ชัดเจนอย่างพี่ตีอ่ะพี่ตีอาจจะไม่ไม่รู้ครบ
อืม
ก็เลยมีความยุ่งยากในบางขั้นตอนนะคะครั้งแรก
อืม
พี่ตีไม่สามารถจดทะเบียนสมรสได้เพราะว่าเขาบอกว่าพี่ตีไม่มีเบอร์โทรศัพท์เหมือนกับว่า
อืม
ถ้าเราจะจดทะเบียนสมรสอ่ะเราต้องมีปัจจัยในการเป็นคนฝรั่งเศสให้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ ตอนนั้นพี่ตีไม่มีเบอร์โทรศัพท์ค่ะไม่มีเบอร์โทรศัพท์
โอ้เหรอ เหรอต้องมีเบอร์โทรศัพท์
ค่ะไม่มีเบอร์โทรศัพท์ที่เป็นของตัวเองเนี่ยเพราะว่าพี่ตีไปไปมามาจากเมืองไทยกับฝรั่งเศสอ่ะก็เลยไม่ไม่รู้ว่าต้องซื้อทำไมต้องมีเบอร์โทรศัพท์ ค่ะ
อ๋อ อ๋อเหมือนอ๋อโอเคเหมือนกับว่าเราต้องมีตัวตนเราต้องมีตัวตนในประเทศฝรั่งเศสว่าอย่างนั้นไม่มีเบอร์โทรศัพท์คือไม่มีตัวตนแต่งงานไม่ได้อุ๊ยแปลกอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็
อ้าวแล้วยังไง
แล้วก็ครั้งแรกที่พี่ติไปขอเนี่ยเราใช้ที่อยู่ของลูกสาวคุณสามี เขาก็เลยบอกว่าคุณสามีอ่ะไม่มีที่อยู่
ที่อยู่ของลูก
เป็นหลักแหล่ง
ฮะ อ้าว
ค่ะ
อ้าวก็ก็เราก็เราเป็นเขาก็เราเป็นคนต่างชาติอะเราจะมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งได้ยังไงอะเราเราก็น่าจะใช้ที่อยู่ของสามีเราได้ปะ
ค่ะคือที่จริงที่จริงคุณสามีก็มีที่อยู่เพียงแต่ว่าคุณสามีอ่ะ
อ๋อ
ลงทะเบียนในที่อยู่ของที่อยู่ของลูกสาว
อ๋อเข้าใจละ
ค่ะ คือพี่ตีคิดว่านะคะการที่ครั้งแรกอ่ะพี่ตีไม่สามารถขอจดทะเบียนสมรสได้เพราะว่าเราอาจจะมีข้อมูลที่ไม่ถูกต้องตามที่เขากำหนดนะคะ
ค่ะ
มันก็เลยพี่ตีก็เลยคิดว่ามันเป็นความยุ่งยากขั้นหนึ่งละ
อืมข้อข้อมูลไม่สมบูรณ์ อื
คราวนี้อ่ะเราจัดการใหม่ให้เรียบร้อยพี่ติก็มาที่บ้านปัจจุบันนี้นะคะก็คือที่เมืองที่พี่ติอยู่เนี่ย
ม อืม
อ่ะโอเคพอยื่นครบละ
ค่ะ
ตอนไปยื่นเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้นะคะอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยค่ะ
ไม่ได้อีกแล้ว
ค่ะไม่ได้อีกละก็คือ
<chuckles> แล้วคราวนี้ติดอะไรอะคะ
พี่ตีคิดว่านะคะเจ้าหน้าที่เขาคงคิดว่าอยู่ดีๆเราสองคนก็เดินไปที่อำเภอแล้วก็บอกว่าเราจะแต่งงานกัน
อือฮะ
แต่เราเตรียมเอกสารทุกอย่างพร้อมละเจ้าหน้าที่คิดว่าเรา แค่มาบอกเฉยๆโดยที่ยังไม่ได้เตรียมเอกสาร เขาก็เลยปฏิเสธไปก่อน
เอ้ามันไอที่สถานที่ที่พี่ตีไปจะไปแต่งงานมันเรียกว่าอะไรคะ
ถ้าเอาง่ายๆก็คืออำเภอเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือว่าไปอำเภอก็เดินเข้าไปแล้วตอนแล้วตอนนั้นพี่ตีก็มีเอกสารพร้อมไหม
พร้อมค่ะครบ ค่ะ
อ๋อโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวจะได้
เอาเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าความความเข้าใจไม่ตรงกันกับเจ้าหน้าที่ก็แล้วกัน
เพื่อนๆคะฟังพี่ตีเล่าพี่ตีบอกว่าพออ่าครั้งที่สองเนี่ยก็จูงมือกับคุณสามีนะคะเพื่อที่จะเข้าไปจดทะเบียนที่อำเภอแบบนี้แต่เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเหมือนแบบอีอะอีอะยังไม่ให้จดนะเดี๋ยวฟังพี่ตีเล่าต่อนะคะว่าเกิดปัญหาอะไรอีกแล้วคะทุกคน
ค่ะ เพราะว่าตอนที่พี่ตีเดินไปกับคุณสามีอ่ะคือเราไปตัวเปล่าไงคะเราแค่อยากไปบอกแล้วก็อยากจะทำการนัดหมายเฉยๆยังไม่ได้ทำการที่ว่าจะยื่นเรื่องเนี่ยค่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นความเข้าใจที่ไม่ตรงกันก็ได้นะคะที่เขาบอกว่า
ค่ะ
ไม่เห็นมีเอกสารเลยยังเธอจะมาขอบอกขอแต่งงานจดทะเบียนสมรสได้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะ พอคุยกันได้สักพักเขาก็อ๋อโอเคเข้าใจอย่างเงี้ยค่ะพี่ติก็เลยได้ทำการจดทะเบียนสมรสค่ะ
อ๋อ อ๋อสรุปก็คือว่าพอครั้งที่สองเนี่ยอ่าได้ใบทะเบียนสมรสได้จดทะเบียนสมรสเรียบร้อยสมใจนึกแต่ว่าก็เจ้าหน้าที่ก็มีปัญหานู่นนี่นั่นกว่าจะทำได้ก็นะ
ค่ะ ค่ะแต่พี่ตีขอเสริมนิดนึงนะคะ
<laughs> จ้ะ
ที่ประเทศฝรั่งเศสอะเท่าที่พี่ตีสังเกตอะไม่ว่าเราจะขอติดต่อเรื่องอะไรนะคะติดต่อนัดหมายติดต่อ กิจธุระต่างๆอะเขาจะ
ค่ะ
เขาจะปฏิเสธก่อน
คือคือเหมือนเป็นเพราะว่าเมื่อกี้อ่าเดี๋ยวนะคะทุกคนเมื่อกี้เสียงพี่ตีหายไปนิดนึงเดี๋ยวให้พี่ตีพูดใหม่นะแต่ดูเหมือนกับว่าจะมีปัญหาใช่ไหมคะพี่ตีเวลาที่ถ้าเกิดเป็นเป็นเป็นคู่เกย์เอางี้พูดง่ายๆว่าถ้าเป็นคู่เกย์ไปติดต่ออะไรเงี้ย
เหมือน ใช่ ไม่ไม่ไม่
เขาจะ
คิดว่าไม่นะคะคิดว่าทุกเรื่องอ่ะไม่ว่าจะเราจะไปติดต่อธนาคารไปรษณีย์หรือจะไปติดต่อ อำเภอ เขาจะปฏิเสธก่อนพี่ติคิดว่าเหมือนกับ
ค่ะ
การแสดงความตั้งใจในการที่จะทำกิจกิจการต่างๆอ่ะ เหมือนประเทศนี้เขาอยากจะให้เราแสดงความคิดเห็นหรือแสดงความตั้งใจ
อืม
ว่าเราตั้งใจที่จะทำจริงๆไหมแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อคือว่าเรา <chuckles> คือเขาจะต้องถามให้เราแน่ใจก่อน
ค่ะ
ว่าเรามีเจตนาที่จะทำเรื่องนี้จริงจังจะทำอย่างนี้อย่างนี้นะ
ค่ะ
คือโอเคให้เราแบบว่า confirm ก่อนว่าอย่าง
มีการทดสอบทดสอบวัดใจก่อนค่ะ
อ๋อวัดใจทดสอบวัดใจคือทำให้ยากๆทำให้ยากๆไว้ก่อนว่าอย่างนั้น
ค่ะค่ะ
โอเคค่ะทุกคนสรุปแล้วเนี่ยพี่ตีก็ได้แต่งงานนะคะแต่ทีนี้เนี่ยพี่มดก็มีข้อสงสัยนะคะว่าชาวเกย์นะเอาเป็นว่าสังคมของ แอล จี บี ที คิว ในประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเขามีการเปิดเผยตัวตนหรือว่ายอมรับการแต่งงานของบุคคลเพศที่สามเนี่ยมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปฟังจากปากของพี่ตีเองนะคะพี่ตีเล่าความรู้สึกออกมาเลยจ้ะ
ค่ะพี่ตีคิดว่านะคะมันน่าจะเหมือนเมืองไทยอ่ะก็คือว่าถ้าตามในเมืองหลวงหรือคนรุ่นใหม่เขายอมรับร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่บ้านนอกแบบเนี้ยหรืออยู่ในกลุ่มสังคมนะคะที่ค่อนข้างหัวโบราณก็อาจจะอยู่ยากนิดนึงเพราะว่าเคยมีพี่ติเคยเห็นน้องๆนะคะที่เขาอยู่ใน
บ้านนอก
ตัวเมืองชนบทอ่ะเขาจะเจอปัญหา สังคมไม่ค่อยยอมรับนะคะ แต่ถ้าในเมืองหลวงเนี่ยคุณแสดงเต็มที่เลยค่ะไม่ว่าคุณจะทำ
คือแสดง
ค่ะไม่ว่าคุณจะทำงานหรือจะใช้ชีวิตยังไง ไม่มีใครว่าค่ะ
คือคือเปิดเผยแสดงเต็มที่สมมติว่าอ่ะเราเดินไปตามสวนสาธารณะเราจูงมือกันอะไรอย่างเงี้ยโอเคเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แบบจะกอดคอจะนู่นนี่นั่นแต่ถ้าเกิดว่าไปเป็นเหมือนกับว่าอาชานเมืองสังคมชนบทเราจะทำแบบนี้ให้ให้คนอื่นเห็นไม่ได้คือทำในที่สาธารณะนี่คือไม่งามว่าอย่างนั้นเหรอคะ
ค่ะ ค่ะค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ คือแล้วแล้วเราแล้วสมมติว่าถ้าเกิดเราไปอยู่ในสังคมชนบทคือบ้านพี่ตีถือว่าอ่าอยู่ในชนบทใช่ปะคะ
ค่ะ
แล้วแล้วสมมติว่าถ้าเราเดินคู่ไปกับสามีเราอะไรอย่างเงี้ยเราจะกระหนุงกระหนิงแล้วมันจะมีสายตาคนมองเราแปลกๆเหรอคะ
ค่ะเขาก็จะแบบมองแล้วก็แบบคงคิดในใจว่า เธอทำอะไรของเธอแบบเนี้ยค่ะ
อืม <chuckles> ไม่แล้วแล้วพี่แล้วพี่ติรู้สึกแบบอึดอัดไหมหรือว่าสะบัดบ๊อบใส่อะไรแบบเนี้ยคะ
คือปกติพี่ตีไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่กับเรื่องนี้นะคะก็คือว่าไม่ค่อยแสดงอากัปกิริยาเพราะว่า อืมไม่ใช่สไตล์พี่ตีอะเนาะพี่ตีไม่ไม่
คือคือหมายถึงว่าพี่ติจะเรียบร้อยพี่คือเหมือนกับว่าพี่ติก็ไม่โชว์ไม่เปิดเผยว่าอย่างนั้น
เจ้า สาวเหนือ คือถ้าถ้าเราอยู่ในที่อยู่ในที่ของเราอ่ะก็เต็มที่ค่ะสุดฤทธิ์สุดเดชแต่ถ้าค่ะ
ก็คือ <laughs>
ไม่หวั่นค่ะคือคือถ้าสมมติอยู่ในที่ที่แบบเขาเปิดเผยโอเคให้แสดงตัวได้ค่ะพี่ตีไม่หวั่นค่ะสะบัดบ๊อบใส่ส้นสูงได้เลยค่ะ
เออเออฮะอ่าฮะอ่าฮะเออเข้าใจเข้าใจงั้นมดว่าแบบมดว่าพี่ตีวางตัวเก่งแหละพี่ตีรู้จักกาลเทศะแหละว่าแบบเออแบบว่าพื้นพื้นที่นี้ฉันฉันฉันเป็นตัวตนของฉันได้แล้วพื้นนี้พื้นที่นี้ฉันก็จะต้องแบบว่าอ่าทำแบบปกติเหมือนไม่มีอะไรประมาณนั้นเนาะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าทุกคนคะทีนี้พี่มดก็สงสัยนะว่าแล้วอ่าถ้าเกิดว่าสังคมในบางส่วนบางพื้นที่ของฝรั่งเศสเนี่ยเขาอาจจะยังมียังไม่ค่อยเปิดเผยยังไม่ค่อยยอมรับในกลุ่มอ่าการแต่งงานของเพศเดียวกันแล้วอยากจะถามพี่ตีนะคะว่าอ่าสิทธิความเสมอภาคอ่าในในกลุ่มของ แอล จี บี ที คิว ในประเทศฝรั่งเศสเนี่ยมันเป็นยังไงยกตัวอย่างเช่นอ่าเคยเจอแบบการเหยียดเพศไหมหรือว่าเวลาถ้าเกิดเราอะเป็นเกย์แล้วเราไปสมัครงานอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะยากไหมเขาจะแบบเขาจะ discrimination เราหรือเปล่าอย่างเงี้ยพี่ตีมีความคิดเห็นยังไงอะคะ
ค่ะที่ฝรั่งเศสนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะคือเรื่องของอิสรภาพ เอ่อความเสมอภาคและก็ภราดรภาพนะคะ
อืม นี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะเพราะว่าอันนี้เป็นสโลแกนของประเทศฝรั่งเศสถ้าเกิดว่าเราเจอ
ว้าว good to hear good to know
ค่ะถ้าเราถ้าเราเจอสิ่งนี้สิ่งนี้ที่ไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เราสามารถฟ้องร้องได้
อืม
สมมติว่ามีคนมาเหยียด
พูดง่าย
สมมติมีคนมาเหยียดเราอะ ว่า
ๆอื
หรือว่ามา
ม
มา ทำมิดีมิร้ายกับเราเราสามารถฟ้องร้องได้ตามกฎหมายไม่ต้องกลัวค่ะ
อืมสมมติว่าถ้าเกิดว่าอ่ะพูดเอาพูดง่ายๆภาษาบ้านๆเลยก็ว่าถ้าเราถ้าเราจะแบบโชว์แบบว่าความเป็นตัวของเราเองเราจะเป็นเกย์แล้วถ้าเกิดว่ามีใครสักคนถ้าเกิดว่าเขามาไม่ชอบเรามันมันก็เป็นเป็นปัญหาของเขาสมมติว่าเขามาทำร้ายร่างกายแบบเกย์หรือเลสเบี้ยนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็มีสิทธิ์ที่จะแจ้งตำรวจฟ้องร้องเอาเอาเรื่องได้เพราะว่ามีกฎหมายคุ้มครอง
ใช่ค่ะ
อยู่ใช่ปะคะเออก็คือได้รับความยุติธรรมไม่ว่าไม่ว่าเราจะเป็นเพศที่สามหรืออะไรก็ตามเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค เพราะว่าอ่าอย่างเงี้ยมันก็จะคล้ายๆกับในประเทศสหรัฐอเมริกาที่จะมีกฎหมายคุ้มครองอ่าเรียกว่าทางด้านแรงงานกับทางกลุ่ม
ค่ะ
แอล จี บี ที คิว แต่มดก็จะบอกว่าในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยถ้าพูดแล้วแบบมันยังไม่เป็นทุกรัฐไงเพราะมันแล้วแต่บางรัฐมดก็สงสัยนะคะพี่ติว่าอย่างในประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเขามีเกย์
อืม
community ไหมมี gay village หรือเปล่าอย่างยกตัวอย่างในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยอ่ามันที่ที่แคลิฟอร์เนียในเมืองซานฟรานซิสโกเนี่ยเขาจะมี gay town แล้วก็ในแล้วก็ในอีกหลายหลายเมืองอ่ะเมืองใหญ่ในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาจะมีแบบว่าแบบเป็นเมืองยกตัวอย่างเช่นอ่าอย่างรัฐเนวาดาเนี่ยเขาจะเขาจะขึ้นชื่อว่า
ค่ะ
gay friendly อะไรแบบนี้คือต้อนรับเกย์แล้วในประเทศฝรั่งเศสเนี่ยมีเมืองไหนจุดไหนที่ที่เกย์แบบไปเที่ยวได้แบบ
ค่ะ
แบบเขาเรียกว่าเดินแบบสะบัดบ๊อบเลิศเลิศหรูๆไม่ต้องกลัวอันตรายอะไรอย่างเงี้ยมีที่ไหนอะคะพี่ตี
คือถ้าจะว่าไปแล้วนะคะมันก็มีทั่ว
เออ
ทั่วทุกที่นะคะ แต่ที่พี่ตีรู้จักที่พี่ตีรู้จักก็คืออย่างอย่างในในปารีสนะคะก็จะมีแถวอ่าเขาเรียกว่าบาสติลนะคะหรือแถวซานปอลนะคะ
เออ อ๋อ
หรืออ่านะคะโซนโซนเนี้ยนะคะ ก็เดินไปเลยค่ะมันจะมีแบบถนนสีรุ้งให้เลยนะคะ
อ๋อถนนสีรุ้งว้าว
ค่ะ สำหรับแอล
โอเคเดี๋ยวมดจะต้องไปหาภาพ
จี บีที plus เออ L
จะต้องไปหาภาพนั้นมา
ค่ะ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าจะบอกไปก็คือว่าไม่ต้องกลัวค่ะของแบบเนี้ยผีเห็นผีเขาก็จะรู้นะคะว่าตรงไหนเป็นแหล่งของเราเงี้ยค่ะ
ผีเห็นผี
ค่ะ
เออโอเคก็คือเหมือนกับว่าในปารีสแล้วก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวมดจะขออ่าชื่อเมืองแล้วกันแล้วแบบมาขึ้นให้อ่าให้เพื่อนๆอ่าพี่น้องชาว YouTube เราดูเนอะเผื่อว่าแบบใครไปเที่ยวฝรั่งเศสนะอะไรเงี้ยเขาจะได้ไปแบบไปจุดนั้นอะไรแบบนี้เนาะ
ค่ะ แต่ที่จริงนะแต่ที่จริงสมัยเนี่ยเขาเขา search ใน Google เขาก็เจอค่ะว่าแหล่งเกย์เงี้ยค่ะ
เออใช่ใช่อันนี้จริงใช่
ค่ะ ไม่ไม่ต้องกลัวค่ะพวกเรารู้ค่ะพวกเรา
แล้ว
ช่างสรรหาค่ะ
แล้วแล้ว <chuckles> เอาอย่างนี้งั้นงั้นงั้นถามเหมือนกับว่าเอาเป็นแบบประสบการณ์ตรงส่วนตัวพี่ตีเลยนะว่าพี่ตีเคยเจอเรื่องอ่าเรื่องไม่ดีอะไรหรือเปล่าอ่ะเกี่ยวกับเป็นเพราะว่าเพราะว่าฉันเป็นเกย์อะไรอย่างเงี้ยเคยเคยมีเหตุการณ์อะไรที่รู้สึกว่าระทึกทำให้ตัวเองระทึกขวัญหรือเปล่าจ๊ะ
ค่ะ ไม่อะพี่ติไม่เคยเจอนะคะตั้งแต่มาฝรั่งเศสไม่เคยเจอเลยค่ะ
โชคดีมากโชคดีมากแล้วเคยแล้วเคยมีแบบเพื่อนฝูงอะไรแบบที่เคยเจอเรื่องเรื่องแบบไม่ค่อยไม่ค่อยสบายใจอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ค่ะแต่ นะพี่ติเคยเห็นในกลุ่ม Facebook อ่ะน้องเขาโพสต์นะว่าแบบชาวบ้านไม่ค่อยยอมรับที่ทำงานโดนกลั่นแกล้งอะไรเงี้ยคือตอนนั้นพี่ติก็ยังไม่มีข้อมูลเนาะที่จริงแล้วอ่ะถ้าเจอแบบเนี้ยฟ้องฟ้อง
อืม อืม
ได้เลยค่ะให้เราเก็บหลักฐานไว้แล้วก็ฟ้องเลยเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมา
อืม อ๋อ
มามา มีดีมีร้ายกับเราอ่ะจริงค่ะ
มาเหยียดมาเหยียดเรา อืม
ถ้าเจอเรื่องไม่ดีแบบนี้ก็ให้ตั้งสติก่อน แล้วทีนี้เนี่ยประเทศฝรั่งเศสเป็นประเทศที่ยอมรับกฎหมายยอมรับด้วย ก็เหมือนกับ คิดง่ายๆก็คือเราก็เป็นคนประชาชนคนหนึ่ง ถ้าเราเจอสิ่งคุกคามเราก็สามารถที่จะฟ้องร้องตามกฎหมายได้ ค่ะโดยที่ไม่ต้องคำนึงว่าเราเป็นเพศไหนแบบนี้ค่ะ
อืม อืมก็คือในฐานะเป็นอ่ามนุษยคนมนุษย์มนุษยะ <chuckles> มนุษย์คนหนึ่งก็คือมีสิทธิ์มีสิทธิ์มีเสียงไม่ไม่ไม่อ่าไม่เกี่ยวกับเรื่องอ่าเพศว่าเป็นเพศอะไรเพศชายเพศหญิงเพศที่สามโอเคโอเคดีใจที่อ่าที่พี่ตีแบบว่าเขาเรียกว่า
ค่ะ เพศ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
happy ดีดาดีคือไม่เกิดอะไรที่ที่ไม่ดีกับตัวพี่ตีอะนะอืม
จะมีจะมีเจอก็แต่แบบบางทีแบบเดินไปในโซนของพวกเราก็จะมีหนุ่มๆทำตาหวานใส่แค่เนี้ยค่ะ
<laughs> ค่ะ <laughs> อันนี้เข้าเอานี้เข้าทางเลยนะคะทุกคน
คือคือ
เออแล้ว
พี่ติว่าคนเอเชียจะเป็น เอ่อตลาดของคนยุโรปนะคะเวลาเราแบบออกจีนๆหรือออกเอเชียแบบเนี้ยตาดำๆแบบเนี้ยเดินไปแล้วหนุ่มๆจะมาแบบทักอ่ะ ค่ะ
อ๋อคือคือฝรั่งเขาก็ชอบคนเอเชียเนาะ
ค่ะ พี่ตีไปทุกครั้งจะเจอทุกครั้งเลยนะคะ
อ๋อมีมีมา
เสียดายมีสามีแล้วนะคะเลยอดค่ะ
เออมีมาส่งสายตานะ
ค่ะ
แล้วแล้วแล้วพี่ตีมีความประทับใจอะไรในประเทศฝรั่งเศสบ้างนะคะ
ประทับใจอากาศประทับใจอาหารประทับใจสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆค่ะ
เออก็คืออะไรอย่างแรกต้องประทับใจหนุ่มฝรั่งเศสก่อนใช่ไหมคะแล้วก็อาหารสถานที่ท่องเที่ยว
โอ้หนุ่มฝรั่งเศสบอกตรงๆไม่เคยอยู่ในความคิดเลยค่ะ <laughs> จริงๆอ่ะสเปคพี่ตีอ่ะชอบคนเอเชียชอบคนญี่ปุ่นชอบคนจีนอ่ะ
อ้าว อ้าว เอาเอาสายเกาเหรอเนี่ยเอาพี่เอาพี่จริงเปล่าตลกมากเลยอ่ะตลกมากเลยอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะแอบฟ้องสามีนะสามีได้ยินไหมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ พี่ตีชอบแบบบ้านๆน่ะชอบแบบบ้านๆแบบเอ่อคนจีนคนจีนแบบเข้มๆเนี่ยแบบเนี้ยค่ะ
เอาคนจีนมันก็ไม่เข้มสินึกว่าจะชอบแบบลาตินอเมริกันอะไรอย่างนี้
คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆแบบเอ่อบรูซลีอ่ะ
อ่า
คือแบบจะออกแบบบ้านๆหน่อยอ่ะจีนๆบ้านๆอะไรเงี้ยค่ะไม่ไม่ใช่แบบเออโอป้าไม่ไม่ขาวขนาดนั้นนะคะ
เออโอป้ามันก็มันก็เกินไปปะโอป้ามันก็แบบนะเออ
ใช่เนาะพี่ตีไม่พี่ตีชอบเข้มนิดนึงอ่ะแบบ ออกแบบเข้มแข็งแบบผู้ชายอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะอ่ะ อ่าอ่ามันก็คือให้แมนแมนแต่ว่าสไตล์ออกแบบว่า
เอเชีย
จีนจีนไปทางนั้นเอเชียเอเชียอะไรอย่างนี้แล้วพูดนี่เดี๋ยวก่อนถ้าพูดถ้าพูดเอเชียเนี่ยแขกอินเดียก็เอเชียนะนึกว่าชอบแบบนั้น
น่ะเนาะค่ะ
โอเคค่ะทุกคนท้ายนี้เดี๋ยวพี่มดก็จะให้พี่ตีฝากอะไรกับอ่าคุณผู้ชมนะจ๊ะ
ค่ะ ก็ในวันนี้ก็ได้มาแบ่งปันประสบการณ์นะคะเกี่ยวกับการใช้ชีวิตเพศที่สามในต่างแดนแต่พี่ตีอ่ะอยากจะรู้นะคะว่าคุณผู้ชมที่เป็นเหมือนพี่ตีนะคะ อยู่ต่างแดนหรือไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเคยเจอปัญหาอะไรบ้างไหมคะอยากจะให้ลองมาแชร์แบ่งปันประสบการณ์ว่าเจอปัญหาอะไรแล้วมีวิธีการแก้ไขปัญหายังไงลองคอมเมนต์บอกพี่ตีกับคุณแม่มดนะคะได้ที่คอมเมนต์ข้างล่างใต้คลิปนี้ค่ะ
ค่ะ ในคลิปคลิปนี้แบบตั้งใจกันทำเป็นพิเศษเลยก็เอาเป็นว่าเรามาออกความคิดเห็นนะคะว่าเป็น แอล จี บี ที คิว แบบว่าฝั่งอเมริกากับฝั่งฝรั่งเศสทีนี้เราก็อยากจะได้ได้ยินได้ฟังประสบการณ์ของพี่น้องเพศที่สามที่อยู่ในทุกประเทศทั่วโลกเนอะว่าเขาเขามีความรู้สึกอย่างไรนะแบบใช้ชีวิตยากไหมอะไรแบบนี้เนาะอืมเพราะว่าบางคนน่ะที่เรารู้บางคนก็เปิดเผยบางคนเขาก็ไม่อยากเปิดเผยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้ทุกคนเหมือนกับว่ามีความสุขกับกับความเป็นตัวของของตัวเองอ่ะอืมใช่
การใช้ชีวิต ค่ะ
ก็อยากจะก็อยากจะฝากไว้เหมือนกันนะเพราะว่าอย่างตอนนี้มดไปดูสถิตินะคะ แอล จี บี ที คิว ในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นเขาเรียกว่า เกย์ population แล้วกัน
อืม
เพิ่มขึ้นสูงทุกปีทุกปีนะเหมือนกับว่าคนน่ะเริ่มเริ่มเริ่ม recognize เริ่มยอมรับมากขึ้นนะคะแล้วก็เริ่มมีเริ่มมีกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยคุ้มครองสิทธิเสรีภาพให้แบบเท่าเทียมกันอืม
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยอยากอ่าถึงถึงแม้ว่าตัวมดเนี่ยจะ <laughs> จะเป็นหญิงหญิงแท้
ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้อง แอล จี บี ที คิว ทุกคนนะคะก็ให้ให้มีชีวิตที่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 สุขสงบแล้วก็สมหวังกับความรักไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามเนาะ
ค่ะ
ก็มาแชร์ประสบการณ์ก็ขอบคุณพี่ตีมากๆนะคะที่วันนี้ได้มาพูดคุยกันเนาะ
เช่นกันค่ะต้องขอบคุณนะคะที่คุณแม่มดชวนเชิญพี่ตีมาพูดคุยแล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ค่ะ
จ้ะ อ๋อ ค่ะอ๋อเดี๋ยวนะคะทุกคนก่อนจากกันเนี่ยพี่มดมีอีกหนึ่งคำถามลืมถามพี่ตีไปเลยว่าอย่างพี่น้องชาว แอล จี บี ที คิว คนไหนที่ต้องการจะไปแต่งงานในประเทศฝรั่งเศสน่ะ
ค่ะ
คืออ่ามดลืมไปคือในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยถึงอ่ามีคนอ่าเรียกว่าเพศที่สามเนี่ยสามารถที่จะบินมาแต่งงานได้โดยที่แบบสมมติว่าเป็นคนไทยกับคนไทยเนี่ยแต่งงานกันได้
อื
อ่า
ม
แล้วไม่แน่ใจว่าประเทศฝรั่งเศสเนี่ยถ้าเกิดว่ามีใครเขาอยากจะแบบบินไปแต่งงานกันที่ฝรั่งเศสเนี่ยทำได้ไหมอ่ะเอออยากรู้ตรงเนี้ยเพราะอเมริกาทำได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ได้ค่ะเพียงแต่ว่าเราต้องจดทะเบียนกับผู้ที่มีสัญชาติฝรั่งเศสค่ะ
อ๋อสรุปก็คือว่าต้องมีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยเป็นเป็นเป็น citizen ของฝรั่งเศสถึงจะมีสิทธิ์จดทะเบียนสมรสกันได้ในประเทศฝรั่งเศส
ค่ะ ค่ะถูกต้องค่ะ
อ๋อก็เป็นความรู้ใหม่นะคะทุกคนเอออันนี้ก็เอออันเนี้ยอันเนี้ยมดไม่รู้ต้องขอบคุณพี่ตีมากๆเลยอย่างอเมริกานี้เขาเปิดกว้างไม่ต้องเป็น
<laughs> ค่ะ
citizen ของเขาอ่าก็บินมาจดทะเบียนสมรสกันได้
ค่ะ
โอเคค่ะโอ้ยขอบพระคุณพี่ตีมากๆนะคะวันนี้ที่อ่ามาแบ่งปันประสบการณ์
ยินดีค่ะด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ
โอเคค่ะแล้วเราเจอกันใหม่เราคุยกันใหม่นะคะทุกคนก็อย่าลืมไปให้กำลังใจพี่ตีด้วยนะคะใครที่สนใจอยากจะอ่าอ่ารู้ข้อมูลเกี่ยวกับวีซ่าการแต่งงานอะไรเนี่ยพี่ตีเคยทำคลิปแนะนำเอาไว้แล้วนะคะเดี๋ยวจะเดี๋ยวพี่มดจะขอลิงก์พี่ตีจะแปะคลิปลิงก์อันนี้ให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อหลังไมค์ตอนนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วพบกันนะคะ ขอบคุณคุณแม่มดนะคะ
บ๊ายบายค่ะ ยินดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าอ่าเราก็ปิดเราก็ปิดกล้องของเราไปก่อน
ค่ะ <laughs>